สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2568 มื้อนี้ได้มาออกบูธตั้งร้านนะครับ อยู่ที่บ้านหนองกระทุ่มนะครับผม ตำบลหนองโดนบ่เขาเอิ้น อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 2 ครับ มื้อวานนี้เป็นมื้อแรกนะครับ แต่มื้อนี้เป็นการปิดสนามชั่วคราวนะครับผม เพราะว่ามื้ออื่นนะครับผม จั่งค่อยสิมีการแข่งเกิดขึ้นนะครับ สำหรับผมได้มาออกบูธตั้งร้านขายก๋วยเตี๋ยวครับ นี่คือสนามแข่งเนาะนะครับผม นี่คือร้านค้ามานำถนนเรื่อยๆ ครับผม นี่ครับ แล้วก็บางร้านก็เก็บกลับบ้านก่อนเนาะครับ บางบ้านก็บ่ทันได้เก็บกลับบ้าน นี่คือสำหรับร้านผม นี่คือชีวิตพ่อค้านะครับ ก๋วยเตี๋ยวแชมป์นะครับผม ก็สิอยู่ประมาณนี้ เมื่อวานนี้เกิดการฝนตกพี่น้อง ก็เลยได้เก็บร้านนะครับ ก็เลยได้คุมร้านไว้ เอารถขาเต็นท์ลง รถหยังลงเนาะครับ เพื่อที่สิจะป้องกันความปลอดภัยนะครับ อุทกภัย นี่ก็คือหม่องพักหม่องเซา หรือหม่องนอนเฮานะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหม่องนอนนะครับ นี่คือหม่องนอนนะครับผม นี่ก็น้องเพิ่นผู้มาซอยเสิร์ฟซอยเฮ็ดเนาะครับ นี่ก็คือหม่องนอนนะครับ หม่องนอนอยู่หม่องนี้นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สิเป็นโต๊ะนั่งกินครับผม โซนที่ 1 นะครับ แล้วก็มาโซนที่ 2 อยู่หม่องนี้นะครับผม นี่คือโซนที่ 2 เกิดการฝนตกครับผม พายุเข้าแฮงเมื่อวาน ก็เลยได้เก็บแปะร้านไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ มุ่นอุ้ยปุยหมดพี่น้องเลยนะครับผม ชีวิตพ่อค้าเนาะครับ บ่มีไผสิฮู้ว่าฝนสิตกบ่ตกเนาะครับ นี่คือชีวิตพ่อค้านะครับ อันนี้ก็คือร้านภายในนะครับผม สำหรับเฮ็ดให้ลูกค้านะครับ ก็สิประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจั่งใดมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ ตอนที่ว่าเปิดร้านแล้ว ตั้งร้านแล้ว มื้อนี้มาพ้อกับ EP แรกของการค้าขายนะครับผม ว่าเกิดปัญหาใดๆ แน่นะครับ ในการค้าขายช่วงฤดูฝนเนาะครับผม เอาไว้พ้อกันอีก EP หนึ่งครับผม สำหรับ EP นี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ